สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครที่เพิ่งสามารถเกิดใหม่ได้นะอย่างเซนจุมารุนะครับนี่คือตัวละคร limited จากภาคสงครามเลือดพันปีนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นหน่วยศูนย์นะครับแล้วก็เซนจุมารุเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันแรกนะทุกคนไม่ใช่เวอร์ชันร่างสีฟ้าที่สามารถเกิดใหม่ได้นะเวอร์ชันสีฟ้าเพิ่งออกมานะยังไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะไอเวอร์ชันนั้นผมก็มีรีวิวไว้แล้วนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะซึ่งเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกที่ออกมาได้นานหลายปีแล้วนะครับกว่าจะเกิดใหม่ได้นี่ก็โอ้โหรอนานเลยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยผมได้ตัวละครของเธอเนี่ยมันนานละสำหรับมามิเซนจุมารุนะแต่ที่ผมไม่หยิบมารีวิวสักทีเนี่ยผมรอเขาเกิดใหม่ครับในที่สุดตอนนี้ก็เกิดใหม่สักทีนะเว้นช่วงจากเพื่อนของเขาเนี่ยไอ้นิมยะกับอิจิเบะเนี่ยเกิดใหม่ได้แล้วแบบนานไปหลายเดือนแล้วนะกว่าชุดนี้จะเกิดใหม่โอ้โหรอนานมากเว้นช่วงระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามาม่าเซนจุมารุเนี่ยหลังจากเกิดใหม่แล้วเนี่ยจะดูดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนความเก่งเนี่ยมันจะเก่งมากขึ้นจนน่าหยิบมาใช้บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับเรามาเริ่มที่ข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับเซนจุมารุเนี่ยแน่นอนว่าเธอเป็นเผ่ายมทูตกับหน่วยศูนย์นะครับเวอร์ชันนี้เป็นรูปแบบตัวละครสีม่วงสาย skill เน้นค่า SP เป็นหลักนะครับสำหรับค่า SP หลังจากการเกิดใหม่ที่เลเวล200เนี่ยอยู่ที่878หน่วยเลยอันนี้คือเพิ่มขึ้นมาให้สูงมากเลยนะครับและตัวละครของเซนจุมารุเนี่ยเธอยังเป็นผู้สังหารอารันคาอีกด้วยเนาะสามารถตีอารันคาได้รุนแรงขึ้นนะครับในส่วนของลิงก์นะครับลิงก์ตั้งต้นของเธอเนี่ยจะเป็นลด cooldown skill อยู่ที่ 12% แต่พอเซนจุมารุเกิดใหม่เขาจะได้ในเรื่องของตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์นะครับ damage จะรุนแรงขึ้น 20% อันนี้ก็เป็นลิงก์เฉพาะทางนะทุกคนเพราะลิงก์เนี่ยมันมีเงื่อนไขก็คือต้องตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติแผลฉกรรจ์อยู่นะถึง damage จะแรงขึ้น 20% นะครับเรามาดูในส่วนของคุณสมบัติท่าโจมตีกันบ้างนะสำหรับคุณสมบัติท่าโจมตีของมาม่าเซนจุมารุเนี่ยจะเป็นรูปแบบการโจมตีระยะประชิดนั่นหรือก็คือการโจมตีสีแดงนั่นเองนะครับและทุกการโจมตีนะยกเว้น skill 2จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้ด้วยนะส่วนถ้าไม่ตายติดแผลฉกรรจ์ไปเลย 100% ส่วน skill 2จะเป็น skill ไฮโลนะครับในส่วนของ passive ที่เซนจุมารุได้รับนะครับตัวเธอเนี่ยจะได้ในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มนะครับจะได้ค่าพลังโจมตีทั้งหมด เพิ่มไปเลย 20% อันนี้ถือว่าเป็น passive ที่เพิ่มเข้ามาได้ดีมากๆนะครับในส่วนของ ability ที่มามาได้รับนะครับก็จะได้ในเรื่องของความเสียหายโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น 20% ความแรง skill เพิ่มขึ้นเป็น 30% นะครับ มีในเรื่องของเพิ่มความกว้างของ skill ด้วย 20% อันนี้มีตั้งแต่ก่อนเกิดใหม่แล้วนะก็ยังคงมีอยู่นะครับเบิ้ล hit skill บวก1นะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดแผลฉกรรจ์จากตัวเธอเนี่ยติดนานขึ้น2 วินาทีนะครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครอารันคาสีส้มนะครับติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนะแน่นอนว่าตัวละครของเซนจูมารุเนี่ยเป็นสีม่วงชนะทางสีส้มนะครับแล้วก็เป็นผู้สังหารเผ่าอารันคาด้วยเพราะฉะนั้นก็เอามาจัดการตัวละครที่แพ้ทางเธอแบบหนักๆเลยนะครับ เมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์นะ damage จะแรงขึ้นด้วยอีก 60% นะครับแต่ว่าต้องตีใส่ตัวละครที่ติดแผลฉกรรจ์นะแน่นอนมันมีเงื่อนไขนะครับและก็เซนจูมารุจะได้ในเรื่องของลบเชิญบวก1ครั้งกับจำนวนการใช้ barrier เนี่ยเพิ่มขึ้น2หน่วยนะครับจากตอนที่คุณกด skill 2ก่อนเกิดใหม่นะเขาจะให้ barrier อยู่ที่3หน่วยแล้วก็ให้เพื่อนอยู่ที่1หน่วยนะครับพอมี ability เพิ่มจำนวน barrier มา2เนี่ยก็กลายเป็นให้เรา5หน่วยให้เพื่อน3หน่วยนะก็กันการโจมตีได้ตามจำนวนหน่วยที่ได้รับนะครับ แล้วมาดูในส่วนของการแนะนำคัมภีร์กันบ้างนะครับแน่นอนว่าสาย skill ผมจะแนะนำเหมือนเดิมเลยเนาะขึ้นต้นด้วย SP ตามด้วย FCS แล้วก็ตามที่ ATK ที่ช่องที่3นะครับแล้วก็ปิดท้ายช่องที่6เนี่ย เป็น SP เอาให้ได้3ดาวนะคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดแต่ในส่วนสำหรับคนที่จะเอาไปเป็นลิงก์อย่างเดียวไม่กะเอามาเล่นเลยนะครับก็เปลี่ยนจากช่องที่2เนี่ยที่เป็น FCS นะครับเปลี่ยนเป็น ATK แล้วเอา FCS เนี่ยไปใส่ช่องที่5เนาะเพราะถ้าเกิดคุณจะเอาไปเป็นลิงก์เนี่ยค่า FCS มันจะไม่ส่งผลในเรื่องของลิงก์สล็อตโบนัสน้ำหอมนะครับเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนสาย skill ผมก็แนะนำแบบเดิมเลยเนาะก็เน้นในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณเป็นหลักนะเอาไปบวก SP ไปเยอะๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของบวกความแรง skill ไปก็ได้นะครับซึ่งในณที่นี้ผมจะใส่ตีมุดดินด้วยนะแล้วก็เอาออฟล่างเนี่ยเป็นในเรื่องของบวกพลังกดดันวิญญาณ 30% ไปเพื่อให้มันสอดคล้องความลงความแรงเพิ่มเข้าไปนะครับและในส่วนของลิงก์นะครับผมจะแนะนำเหมือนเดิมก็คือลด cooldown skill เป็นหลักแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีลิงก์ลด cooldown ที่มันได้ ability อื่นเข้ามาด้วยแบบบวกความลงความแรงอะไรพวกนี้ก็ใส่เข้าไปนะคุณจะได้ในเรื่องของลด cooldown แล้วก็ได้เรื่องของความลงความแรงจาก skill เข้าไปด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมกันบ้างนะเผื่อเพื่อนๆชื่นชอบเซนจูมารุในเวอร์ชันนี้เนาะอยากจะทำ ability น้ำหอมให้ตัวเธอนะครับสำหรับ ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำเนี่ยก็ค่อนข้างมีหลากหลายเนาะอย่างแรกผมจะแนะนำในส่วนของเลือดเต็มนะครับบวกค่าพลังตีทั้งหมด 25% ability นี้ก็เป็น ability ที่ popular มากสำหรับสาย skill เนาะค่อนข้างใช้กันหลากหลายเลยนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของลดค่าป้องกันก็ได้นะหลังจากที่ศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเราเนี่ยจะถูกลดค่าป้องกันไปนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากใส่ลดค่าป้องกันเพื่อนๆจะใส่เป็นในเรื่องของบวกค่าพลังไปเลยก็ได้นะจะใส่เป็น SP หรือเป็น FCS ก็ได้นะในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีคัมภีร์ FCS นะครับหรือเพื่อนๆจะใส่คัมภีร์นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะเอาตามที่สอดคล้องกับเพื่อนๆที่จะเล่นเลยจะใส่เป็นตีมุดดิน dash ไกล dash smooth ขึ้นอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะเอาให้มันเข้ากับสไตล์เพื่อนๆในการเล่นนะครับ เรามาดูในส่วนของ gameplay กันนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเนาะก็การโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้า4ครั้งด้วยกันนะก็นี่โจมตีระยะประชิดนะครับ ในส่วนของ skill ที่1นะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไกลๆนะอันนี้คือแบบทะลุไปเลยนะสำหรับ skill ที่1นะครับ และในส่วน skill ที่2นะครับจะเป็นการระเบิดใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ระเบิดรอบๆพร้อมกับให้โล่ด้วยนะกัน damage ได้5ครั้งนะครับ ในส่วนของ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีทั้งจอนะนี่ก็ระเบิดทั้งจอเลยสำหรับ skill ที่3นะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ
わらわは仕事が早いのが売りでな。千寿丸の名は伊達ではないぞ。心せよ。
เอาละครับเรามาลองทดลองเล่นจริงกันบ้างนะสำหรับเซนจูมารุเนาะนี่ท่าหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้ผมนึกว่ามันไม่ไกลนะผมเพิ่งมารู้คือตอนที่มา test อีกทีว่าท่าหนึ่งมันไกลนะ ตอนแรกคือผมก็นึกว่าท่าหนึ่งเขาแค่แบบใกล้ๆนะครับถ้ามาท่าหนึ่งโอ้ไกลเลยนะจากที่ไปลอง test มานะครับก็เซนจูมารุของผมเนี่ยเป็นตัวเป่าตัวเปลือยนะครับไม่ได้ทำในเรื่องของคัมภีร์หรือว่า ability น้ำหอมมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้คือแบบค่าพลังตั้งต้นโดดๆเลยนะครับแต่ว่าดันที่ลงเนี่ยจะเป็นดันน้ำหอมเล็กนะซึ่ง monster ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจะลงดันที่มันยากกว่านี้ต้องไปทำน้ำหอมนะแล้วก็ตามที่ทุกคนทราบนะณปัจจุบันของผมเริ่มไม่ค่อยเหลือแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากทำตัวละครที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะอันนี้ก็แบบเรามาโชว์เล่นแบบปกติเลยแล้วกันสำหรับเซนจูมารุนะว่า gameplay ของเขา smooth ขนาดไหนนะถ้าเกิดอัพในเรื่องของความลงความแรงมาเพื่อนๆก็ให้คิดว่ามันจะแรงขึ้นก็แล้วกันนะแต่ในเรื่องของ gameplay คือประมาณนี้เลยนะการโจมตีเนี่ยค่อนข้าง smooth เลยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเข้าใจผิดเนี่ย ผมนึกว่า skill 2เซนจูมารุมันจะไม่ค่อยกว้างแต่ทำไมมามันกว้าง
上等な。
กว้างระดับหนึ่งใช้คำว่ากว้างระดับหนึ่งนะบางตัวละครมันแคบแบบแคบเลยอะแคบแบบประชิดเลยแต่ของเซนจูมารุมันจะกว้างกว่าหน่อยนะครับก็ระยะการทำการจาก skill 2เนี่ยถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะมันไม่ได้ดูดีเหมือนตัวละครสมัยใหม่ก็จริงแต่ก็ยังถือในระดับที่ยังมีแอนิเมชันในการเคลียร์ monster ที่ดูดีระดับหนึ่งอะใช้ได้ระดับหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ย
上等な。
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันโดนแค่ไอตัวใกล้ๆเว้ยสำหรับ skill ให้โล่ skill boost skill ให้โล่ skill boost skill ให้เลือดตัวละครสมัยก่อนนะแต่เซนจูมารุนี่มันยังแบบมีความกว้างอยู่นะครับเพราะว่าเขามีเพิ่มขอบเขต skill ให้ด้วยนะครับ
わらわは仕事が早いのが売りでな。千寿丸の名は伊達ではないぞ。
นี่แอนิเมชันทำไมตาย เรียบร้อยอ้าวไม่ตาย นี่เรียกทหารมาต่อยเลย
言葉足らずで相すまぬ。心せよ。
มาเกมส่งท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นในดันหยาดน้ำกันบ้างนะตัวละครที่ไม่ได้อัพ
上等な。
ability น้ำหอมมาก็ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> ตัวเลือกลงได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ของนี่ยิ่งน้ำหอมสีม่วงผมล่อยหลอมากเลยตอนนี้นะช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้มีเวลาฟาร์มเลยทุกคนนี่ก็เล็ง skill ดีๆโจมตีไปเรียบร้อยทะลุนะ skill หนึ่งคือ skill หนึ่งเนี่ยเท่ากับผมดู skill เซนจูมารุตอนแรกผิดไป2 skill เลยนะ1 2นะครับ skill 1กับ skill 2ครั้งแรก skill 2ผมนึกว่ารัศมีการทำ damage ค่อนข้างแคบแต่ทำมามันมี ability เพิ่มขอบเขตนะอันนี้คือแบบ ผมไม่ได้ไปตรวจดูให้มันแน่ชัดนะแล้วก็ส่วน skill หนึ่งเนี่ย ครั้งแรกผมนึกว่ามันจะไม่ไกลทำมาแม่งไกลเว้ย <laughs> เจ๋งเลยนะ ปะ ก็เกิดใหม่คุณมองว่ามันได้ในเรื่องของความแรงมาสำหรับเซนจูมารุเนาะก็ทำให้เล่นลื่นขึ้นนะครับแรงขึ้นมันลื่นขึ้นยังไงก็
どう
คุณก็ตีไว้ว่าแรงขึ้นเนี่ยเคลียร์ monster ได้ง่ายขึ้นนะส่วนในเรื่องของรัศมีในการออก skill ของเซนจูมารุเนี่ยเอาตรงๆก็ไม่น่าเกลียดสำหรับตัวละครยุคเก่านะครับรัศมีความกว้างของ skill เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดูดีระดับหนึ่งเลยสำหรับตัวละครยุคเก่านะครับมาทำไมตาย
わらわは仕事が早いのが売りでな。千住丸の名は伊達ではないぞ。
ผมชอบแอนิเมชันทำไมตายร่างนี้มากกว่าร่างใหม่นะ
言葉足らずで相すまぬ。わらわが仕立てた至高の衣。まとえただけでも感謝せよ。そして死ぬまで脱げると思うなよ。
หลังจากการเกิดใหม่นะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของความแรงที่เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของ passive เนี่ยเพิ่มความลงความแรงมาให้ด้วยนะในเรื่องของ ability ต่างๆนะครับ passive ได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด 20% อันนี้เอามาช่วยให้เซนจูมารุแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับทั้งในเรื่องของค่าพลังต่างๆนะเอาไว้สำหรับให้เธอเล่นโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมองในส่วนของจุดขายของตัวละครเกิดใหม่ที่เอามาเป็นลิงก์เนี่ยลิงก์ของเซนจูมารุจะค่อนข้างเฉพาะทางครับมันจะเป็นลิงก์ในเรื่องของโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะ แผลฉกรรจ์เนาะ damage ถึงจะแรงขึ้น 20% ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางเลยอ่ะหนึ่งคือมันจะใช้สำหรับตัวละครที่ทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้และ2ศัตรูต้องติดแผลฉกรรจ์ด้วยอ่ะนะ damage มันถึงจะออกแบบแน่ๆนะครับอันนี้คือน่าเสียดายไปนิดนึงสำหรับลิงก์นะครับมันเป็นลิงก์ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางเลยนะครับแต่โดยภาพรวมผมมองว่าดูดีกว่าที่คิดเยอะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมประเมิน gameplay เซนจูมารุไว้ต่ำกว่านี้ระดับหนึ่งเลย นะครับก็เกิดใหม่ภาพรวมตามที่บอกได้ในเรื่องของความลงความแรงเข้ามาแต่ จะเก่งพอขนาดเอามาปั้นเล่นเลยไหมผมมองว่าถ้าเกิดปั้นมาเล่นในยุคปัจจุบันน่ะพอได้นะดันที่มันไม่ได้ยากมากครับดันเล่นทั่วไปหอคอยหรือน้ำหอมต่างๆเอาไปเล่นได้ครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขไอ้พวกน้ำหอมก็ตามที่ทุกคนทราบนะคนส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวละคร drop นะครับเอาตัวละครพวกนี้ไปมีหวังโดนเตะออกจากห้องเนาะแต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นขำๆกับเพื่อนนะผมว่าได้ถ้าเกิดคุณแบบตั้งตี้กันไม่ได้สนใจในเรื่องของโบนัสการดงการ drop แค่อยากจะเอาไปเล่นใน raid boss หรืออะไรพวกเนี้ยผมมองว่าพอไหวสำหรับเซนจูมารุนะแต่ถ้าเกิดไปเจอดันที่มันยากๆแบบยากมากๆเลยพวกตีกิลระดับ very hard ขึ้นไป nightmare หรือจะเป็นในเรื่องของ Limit Breaker Quest อันนั้นยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันเล่นได้ก็จริงแต่ถ้าเกิดตัวละครที่เก่งกว่า มันจะจบแบบรวดเร็วกว่า ถ้าเกิดคุณต้องการจบแบบเร็วๆแน่นอนตัวละครใหม่ มันตอบโจทย์กว่านะครับแต่ถ้าคุณต้องการเล่นแบบสนุก อยากจะลองใช้เซนจูมารุในการเล่นเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับไม่ได้ถึงขนาดที่อ่อนจนแบบเล่นไม่ได้เลยนะโดยภาพรวมผมมองว่าดูดีขึ้นด้วยสำหรับเซนจูมารุเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซนจูมารุนะที่น่าผิดหวังก็คือในเรื่องของลิงก์หลังจากการเกิดใหม่นะครับแต่ว่า ability ที่เอามาบวกตัวเธอเนี่ยเอาไว้เล่นสำหรับตัวเธอมันเพิ่มเข้ามาค่อนข้างดูดีเลยนะถือว่าตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยนะสำหรับคนที่อยากจะไปเล่นเพิ่มความลงความแรงเอาอะไรพวกนี้มาให้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากเล่นเซนจูมารุแบบไม่ติดขัดเลยจริงๆ แนะนำไปเล่นตัวละครใหม่สีฟ้า ตัวนั้นลื่นไหลแรงครบถ้วนแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายตามรายเดือนเลยนะ ก็เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทเนาะมาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับ ไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ถ้าเกิดพูดจาผิดพลาดประการใดไป หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเสริมอะไรในเรื่องของข้อมูล ก็สามารถเสริมได้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับ ไว้เจอใหม่ สวัสดีครับ